สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลทีเด็ด พบทัศนะบอลทีเด็ด บทวิเคราะห์ที่เด็ดบอลเต็งแบบเน้นๆได้ทุกวัน ก่อนจะไปรับฟัง อยากจะฝากกลุ่มทีเด็ด วี ไอ พี ทีเด็ดบอลเต็ง ที่เรามีความมั่นใจมาก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะแจกในกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้น และในกลุ่มยังแจกสเต็ปและพานำเล่นบอลสด บอกได้เลยว่ารับทรัพย์กันไปทั้งวันเลยแหละครับ ใครที่สนใจสามารถแอดไลน์เพื่อขอช่องทางเข้าร่วมกลุ่ม วี ไอ พี ทางลิงก์ด้านล่างได้เลย ฝากทุกท่านกดไลค์ใต้คลิป กดแชร์ กดติดตาม เพื่อการแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เด็ดใหม่ๆให้เพื่อนๆรับทรัพย์ได้ก่อนใคร
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันนะครับกับฟุตบอลคู่แรกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกระหว่างทีมเบรนท์ฟอร์ดอันดับสิบเอ็ดปะทะไบรตันอันดับเจ็ดสนาม Gtech Community Stadium เวลาตีสองราคาบอลไบรตันต่อ ศูนย์จุดสองห้า ลบห้า ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมเบรนท์ฟอร์ดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองไบรตันชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งความพร้อมล่าสุดของสองทีมเบรนท์ฟอร์ดเบรนท์ฟอร์ดกุนซือโทมัสแฟรงค์เพิ่งจะบุกพ่ายกับนิวคาสเซิลหนึ่งต่อห้าในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมทีมก่อนลงเตะไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนมาเพิ่มเติมนอกจากคริสเตียนนอร์การ์ดกับคีนลูอิสพอตเตอร์สองแข้งเดี้ยงหน้าเดิมซึ่งอยู่ในระหว่างรักษาตัวทั้งหมดคาดว่าแฟรงค์เตรียมจัดทัพระบบ สาม ห้า สอง โดยมีบริยองเอมโบโมอีวานโดนี่ควงคู่ลาสกอร์นาดาน่าและใช้มาติอัสเยนเซนรับจ็อบเพลย์เมเกอร์คอยสร้างสรรค์เกมรุกที่ด้านหลังตามระเบียบไบรตันไบรตันของสื่อโรเบโตเดเซบีเพิ่งจะบุกพ่ายกับสเปอร์ศูนย์ต่อหนึ่งในลีกเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมทีมกันลงเตะไม่มีแรงตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากยาคุบโมเดอร์ซึ่งเด้งเดิมนานแล้วเท่านั้นคาดว่าเดซบีเตรียมจัดทัพในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยมีแดนนี่เวลเบกออกสตาร์ทยืนหน้ารัดข่ายและใช้เลนโดทอสซากับปาคานโกรัสผนึกกำลังการสร้างสรรค์เกมรุกด้านหลังตามสูตรทัศนะของบอลทีเด็ดยังมองว่าทีมเยือนไบรตันดูดีมีทรงกว่าพอสมควรเมื่อดูจากฟอร์มการเล่นหลายนัดที่ผ่านมาหลังเปลี่ยนโค้ชสามารถยันเสมอลิเวอร์พูลสามต่อสามและพ่ายวิวให้กับสเปอร์แค่ศูนย์ต่อหนึ่งเท่านั้นถือว่าโดยรวมพอคาดหวังพึ่งพาได้เกมรุกจัดจ้านงานละเอียดเอาเรื่องสอดคล้องกับเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดกำลังเมาหมัดหลังบุกพ่ายกับนิวคาสเซิลหนึ่งต่อห้าทำให้สามเกมในลีกยังไม่ชนะใครและโดนทะลวงแนวรับยับเยินและรวมแปดเม็ดอีกด้วยแนะนำอยู่ต่อรอรับสบายใจสุดฟันธงจัดไปไบรตันตะบันแหละต่อไบรตัน ศูนย์จุดสองห้า ฟันธงไบรตันชนะสองต่อหนึ่งอัตราความมั่นใจแปดต่อสิบวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ต่อไปวิเคราะห์ฟุตบอลไทยลีกระหว่างทีมนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี อันดับแปดปะทะสุโขทัย เอฟ ซี อันดับเก้าสนามเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษาเวลาหนึ่งทุ่มตรงราคาบอลนครราชสีมามาสด้าต่อ ศูนย์จุดห้า ฟอร์มห้านัดหลังสุดของสองทีมนครราชสีมามาสด้า ชนะ สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง สุโขทัย เอฟ ซี ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ความพร้อมก่อนเกมของสองทีม นครราชสีมามาสด้าของสื่อ เควิน เบรกเบลเพิ่งจะบุกพ่ายกับลำปาง เอฟ ซี หนึ่งต่อสอง ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมทีมก่อนลงเตะไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนมาเพิ่มเติมจากแมตช์ดังกล่าวนั่นหมายความว่าขุมกำลังหลักที่เหลือฟิตครบถ้วนคาดว่าเบรกเบลเตรียมจัดทัพในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีมอร์แกน ฟอริเออร์ออกสตาร์ทดินหน้าลัสกอร์และใช้ซิโรชัดทอง ไทรอน กุสตาโป กับอับดุลฮาฟิส บูราเฮงเป็นสามประสานกลางลุกคอย support อยู่ด้านหลังตามสูตรสุโขทัย เอฟ ซี สุโขทัย เอฟ ซี ของสื่อเดนนิส อามาโตเพิ่งจะบุกรังเชือดราชบุรี หนึ่งต่อศูนย์ ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมทีมก่อนลงเตะไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนมาเพิ่มเติมแน่นอนว่าขุมกำลังหลักทั้งหมดอยู่กันครบถ้วนคาดว่าอามาโดเตรียมจัดทัพในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยมีออสมานโชออกสตาร์ทยืนหน้ารัตข่ายและใช้สราวุธทันฤทธิ์กับสมคิดชำนาญศิลป์ผนึกกำลังการสร้างสรรค์เกมรุกด้านหลังตามสูตรทัศนะของบอลทีเด็ดสวัสดแคทในบ้านยังคงมีมาตรฐานดีไม่เปลี่ยนแปลงด้วยการไร้พ่ายสี่หนท้ายในลีกและยิงรวมกันไปแล้วหกลูกเลยทีเดียวแม้ล่าสุดผู้จะบุกพ่ายกับลำปาง เอฟ ซี หนึ่งต่อสอง แต่ก็ต้องยอมรับว่าพวกเขาดวงตกบวกกับคู่แข่งเข้าจังหวะพอดีอย่างไรก็ดีด้วยศักยภาพของกำลังและมาตรฐานของทีมเทียบเท่ากับสุโขทัย เอฟ ซี บอกได้เลยว่าเหนือกว่าพอสมควรก็จริงอยู่ที่ทัพค้างคาวไฟผู้จะซื้อเกมรับจนกระทั่งเอาชนะราชบุรี เอฟ ซี มาได้ หนึ่งต่อศูนย์ จากลูกโอนโกของปาร์คจุนฮองแต่สถิติต่างๆในเกมบอกได้เลยว่ารอแร่จนจะเสียประตูอยู่เรื่อยฉะนั้นไม่แปลกที่วันนี้จะขอเทใจไปต่อทางเจ้าบ้านฟันธงจัดไปนครราชสีมามาสด้าท้าให้ลองต่อนครราชสีมามาสด้า ศูนย์จุดห้า ฟันธงสวัสดแคทชนะ สองต่อหนึ่ง อัตราความมั่นใจ แปดต่อสิบ วิเคราะห์ฟุตบอลสุดท้ายวิเคราะห์ฟุตบอลลาลิกาสเปนระหว่างทีมราโยเบกาโนอันดับสิบปะทะเกตาเฟ่อันดับสิบหกสนามเอสตาดิโอเดบาเกยาสเวลาตีสองราคาบอลราโยต่อ ศูนย์จุดห้า ลบห้าฟอร์มห้านัดหลังสุดของสองทีมราโยชนะสองแพ้สามเกตาเฟ่ชนะสองแพ้สามเช่นเดียวกันความพร้อมก่อนเกมของสองทีมเจ้าถิ่นราโยของสื่ออันโดนีอิราโอลาผลงานในลีกห้าเกมนัดหลังสุดเก็บชัยชนะไปเพียงแค่สองนัดเท่านั้นส่วนศักยภาพโดยรวมเกมวันนี้จะไร้เงารูเบนเดโตมัสกับอันเดรสมาตินที่มีอาการบาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง แดนกลางจะวางพาร์ทซีสกับอูไนโลเปสคอยเป็นเกมร่วมกันโดยมีสองตัวเป้าเป็นออสการ์เตรโคกับเรดาเมลฟาลเกาลงบูในเกมนี้ฝั่งทีมเยือนเกตาเฟ่ภายใต้การทำทีมของกีเก้ซานเชสผลงานในลีกห้าเกมหลังสุดพวกเขาเก็บชัยไปได้สองนัดส่วนสภาพความพร้อมนั้นเกมวันนี้ไม่มีปัญหาตัวเล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ ห้า สาม สอง แดนกลางจะวางลุยส์มิยากับกาเลสอาเลนยาเข้าเป็นเกมร่วมกันโดยมีสองตัวเป้าแดนหน้าเป็นบอค่าโมเยโรนกับเอเนสอูนันลงบูในเกมนี้ทัศนะของบอลทีเด็ดเจ้าถิ่นราโยเบกาโนเป็นทีมที่เล่นดีในบ้านในช่วงหลังเพราะเก็บชัยมาได้สองนัดติดต่อกันขณะที่ทีมเยือนเกตาเฟ่สามเกมนัดล่าสุดพวกเขาชนะไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเลยครับเราให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกลบห้าแนะนำให้อยู่ฝั่งต่อที่สุดครับเพราะราโยเป็นทีมที่ลงเล่นในบ้านได้ดีและแข็งแกร่งกว่าเกตาเฟ่ แถมสถิติการเจอกันในบ้านของราโยนัดล่าสุดก็เป็นราโยที่เอาชนะไปได้ เกมนี้เลยมองว่าอยู่ฝั่งต่อมีโอกาสเห็นรับทรัพย์มากกว่าครับ ฟันธงราโยบาเยกาโนเชือด ฟันธงสกอร์ราโยบาเยกาโนชนะสองต่อหนึ่งอัตราความมั่นใจเจ็ดต่อสิบ
ฝากทิ้งท้ายด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่ม วี พี ที่เน้นๆที่เข้ากันทุกวัน บอกได้เลยว่ารับทรัพย์กันทุกวัน สามารถขอเข้าร่วมได้ที่ลิงก์คำอธิบายใต้คลิป อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดกับบทวิเคราะห์ล่าสุดเน้นๆทุกวันกับทางทีมงานบอลทีเด็ดแล้วเราจะบวกไปด้วยกัน